ซื้อกับข้าวก่อน พาพี่น้องมาเบิ่งตลาด
แม่หอยแครงเหลือไว้ที่ไหน
อยู่เฮือนนั่นแหล้ว หน่อไม้เจ้าจักบาทนี่ มัดละสี่สิบ ถุงละร้อย หน่อไม้มัดละสี่สิบ ไปทางไหนต่อเนาะบัดนี้ มามาพี่น้องมา ย่างเลาะ หาซื้อกับข้าวแลง ปลาทุเรียน ทุกคนทุเรียนมาเป็นตาแซ่บแท้ ปลาทุ ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย หกร้อยแพ็คนั้นหกร้อย อืมก็พอกินอยู่นะ
อันนี้กว่ากินเลย ทำไมรีบแกะทำไมรีบแกะ รีบเหรอ รีบขาย
โอ้น่าอร่อยมากเลย ภูละร้อย ภูละร้อยก็พอกินอยู่จ้ะ กินพอหายอยาก เอาปลาไปต้มก่อน ปลาไปต้มก่อน เอาปลาไปต้มเนี่ยมีบ่มีบ่ดิ้นดับๆนั่นนะ
เลือกตัวใหญ่ก็อื่น ซุ่มซุ่มเด่นนี่มันแต่ว่ามันสิไปแล้ว แล้วสองตัวอยู่นะซุ่มเด่น
เอาตัวนี้ดู ลายปานไหน
เก้าห้า
ต้ม เก้าห้าว่าสั่น พอข่าวว่าเก้าห้า ปลาไปต้มมื้อเช้า แน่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 อย่านะ อันนี้ดูแม่ที่หัวชีจับไปนี่ ดึงไป เออ ปลาไปต้ม ต้มใส่ผักขะแยงเด้ผักขะแยงมีบ่น้อ